D-Max ยกสูง 2.5 ตัว L คันนี้นะ เอาไปเลย 6 เดือนแรกผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับน้องดาวแล้ววันนี้รถที่นำมาด้วยนะคะ เป็น Isuzu DMAX 2.5 L ปี 2014 นะ บอกเลยว่าสวยมากตัวยกสูงเครื่อง 2.5 นะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันนะคะ เดี๋ยวน้องดาวนะคะเอ้ยเสียงเป็นอะไรก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วกันเดี๋ยวน้องดาวขออนุญาตพาชมความสวยความพร้อมใช้งานของคันนี้ก่อนเลยจ้า เรียกได้ว่าเป็นรถที่แบบว่าครองใจคนไทยกันมาก ๆ เลยนะสำหรับ Isuzu และที่สำคัญคันนี้สวยมากได้ตัวยกสูงด้วยนะคะเข้าสวนเข้าไร่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะจ๊ะอ่ะบอกเลยว่าสวยมากนะมาดูความสวยของเขากันดีกว่านะคะด้านหน้านะคะกระจังหน้าก็มาพร้อมกับโครเมียมเนาะก็เป็นตัว L อะนะตามไฟโปรเจคเตอร์รวมดำให้ด้วยเพิ่มความเท่เพิ่มความเข้มให้กับตัวรถนะคะด้านล่างมีไฟ daylight ให้ด้วย บอกเลยว่าตาไฟของเขาไม่ว่าจะบนไม่ว่าจะล่างนะคะใสๆกิ้งๆแบบนี้ใช้งานกันไปยาวๆเลยจ้า ตัวรถมาพร้อมกับสีเทาเมทัลลิกนะคะ ก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมกันมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญนะ ร่องรอยการใช้งานรอยขนแมวน้อยมากๆสำหรับสีเทาย้ำกันอีกครั้งนะ 6 เดือนแรกน้องดาวให้ไปเลยผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า ไปดูกันต่อนะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าล้อคันนี้นะได้เป็นอลอยเดิมๆ Isuzu เลยนะ ยางหุ้มมาด้วยยางบริสโตนนะ บอกเลยว่าดอกยางยังเหลือๆนะคะ ใช้งานกันไปยาวๆก่อนเนาะปี 2 ปีเราค่อยเปลี่ยนนะคะสำหรับยางนะจ๊ะมาดูกันต่อ นี่กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ และที่สำคัญมีไฟเลี้ยวด้านข้างกระจกมองข้างมาให้ด้วย เป็นตัว HILANDER แท้นะ เป็นตัวยกสูงของเรานั่นเอง มีบันไดข้างเนาะพ่อแม่พี่น้องขามีบันไดข้างขึ้นง่ายลงง่ายนะจ๊ะบอกเลยว่าบันไดแข็งแรงทนทานนะคะ ไม่ใช่ว่าขึ้นไปหักโป๊ะลงมาไม่ใช่นะจ๊ะอ่ะเห็นไหมแล้วก็มีที่เปิดนะคะที่เปิดประตูนะคะ เป็นโครเมียม แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นตัว SpaceCab เป็นตัวเปิดแคปได้ของเรานั่นเองจ้ะ ไปดูด้านหลังก่อนที่จะกลับมาดูด้านหน้านะคะไม่ใช่อะไร เคยพาดูด้านในแล้ว กลับมาด้านหลังลืม <laughs> นะคะมาดูด้านหลังคันนี้มาพร้อมกับกันชนหลังด้วยนะคะ นี่เห็นไหมตาฟงตาไฟสวยใสกิ้งไม่มีแตกไม่มีน้ำเข้าไม่มีน้ำออกแน่นอนจากขึ้นได้ลงได้สะดวกสบายนะคะแข็งแรงทนทานนะจ๊ะและที่สำคัญแม็กไลเนอร์ดีแม็กโดยตรงนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋านี่เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย เห็นไหมว่าแม็กไลเนอร์ยังเป็น D-Max กันเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าสวยมากพร้อมใช้งานมากๆนะจ๊ะสำหรับคันนี้ย้ำกันอีกทีค่ะ ดอกเบี้ย 0% 6 เดือนน้องดาวให้ไปเลย 6 เดือนแรกผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า แล้วก็อย่าลืมลูกค้าต่างจังหวัดพี่ๆอยู่ต่างจังหวัด อยากได้รถกับน้องดาวอยากอุดหนุนน้องดาวนะคะ ก็อย่าลืมค่ะ 4 ขั้นตอนง่ายๆอยู่บ้านก็ออกรถได้อยู่ต่างจังหวัดก็ออกรถได้ค่ะ 1. จองผ่านออนไลน์มาเลย 2. ตรวจสอบเอกสารฟรี 3. จัดไฟแนนซ์ฟรี และ 4. ส่งรถฟรีทั่วไทย บอกเลยนะว่า 4 ขั้นตอนนี้ไม่ต้องออกจากบ้านกันเลยค่ะ ไปดูกันต่อที่รถของเราเนาะมา ขออนุญาตปิดนะคะ ปิดสวยๆปิดหรูๆปามไปดูภายในกันดีกว่านะคะนี้ย้ำกันอีกครั้งว่าเป็นตัว SpaceCab เปิดแคปได้นะคะ ด้านหลังก็กว้าง ด้านหน้าก็กว้าง ด้านหลังได้เป็นเบาะหนังนะคะ ด้านหน้าได้เป็นเบาะผ้าสีดำเนาะ เพราะเป็นตัว L นะจ๊ะ มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดด้วย โอ้แอร์เย็นนะจ๊ะ ถุงลมนิรภัย 2 คู่หน้ามีพร้อมเลย มีครบเลย เครื่องเล่นเสียงเชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้เลย AUX Flash ได้เลยนะจ๊ะ และที่สำคัญนะเลขไมล์คันนี้เนาะ 124,035 กิโลเมตรเท่านั้นจ้ะเยอะเราก็ขายเยอะน้อยเราก็ขายน้อยนะคะสำหรับเลขไมล์นะจ๊ะอ่ะบอกเลยว่าพร้อมใช้งานคอนโซลภายในก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะคะ นี่ระบบไฟใช้งานได้ปกติ ช่องเก็บแว่นตามีครบใช้งานได้ปกติและที่สำคัญย้ำกันอีกทีว่า มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้สวยๆ แบบนี้หรูๆแบบนี้เอาไปเลย 6 เดือนแรกนะคะ 6 เดือนแรกนะคะผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า มีที่นี่ที่เดียว น้องดาวจัดให้น้องดาวจัดเต็มแน่นอนค่ะอ่ะไปดูกันต่อสำหรับ ห้องเครื่อง พาชมห้องผู้โดยสารกันแล้ว เดี๋ยวจะพาชมห้องเครื่องกันต่อนะคะ นี่สำหรับคันนี้นะบอกเลยว่าห้องเครื่องเดิมๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าห้องเครื่องสภาพเดิมเลย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ DDI Turbo Intercooler เนาะบอกเลยว่าตอนนี้น้องดาวสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้อยู่นะจ๊ะบอกเลยว่าเครื่องไม่สั่นเลยของเหลวในเครื่องเปลี่ยนถ่ายจากศูนย์ isuzu โดยตรงเลยนะไส้กรองอากาศไส้กรองโซล่านะดูแลให้หมดค่ะ น้ำยาหล่อเย็นเอ่ยแม้กระทั่งน้ำยาฉีดกระจกเอ่ยเราก็ดูแลให้ครบทุกจุดค่ะ แผ่นเทจุดเดิมนะสติกเกอร์นะจากศูนย์จากโรงงานจุดเดิมเลยนะเม็ด RQC อยู่ครบทุกจุดเลยนะเน้นย้ำกันอีกทีว่ารถของเราทุกคันนะไม่มีชนหนักไม่มีตกน้ำไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนจากสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานแบบนี้นะย้ำกันอีกทีว่า 6 เดือนแรกนะผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองจ้า นะคะเดี๋ยวน้องดาวจะขออนุญาตปิดฝากระโปรงแล้วกันนะจ๊ะเพราะว่าเสียงดังนะคะอ่อนอัวมากๆเลย อ่ะ นะคะอ่ะและสำหรับวันนี้น้องดาวก็จะขอตัวลาไปแล้วฝากไว้ด้วยสำหรับ Isuzu D-Max 2.5 L ปี 2014 คันนี้นะพ่อแม่พี่น้องจ๋าย้ำกันอีกทีเน้นกันอีกทีนะว่า 6 เดือนแรกผ่อนเพียง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเอง 6,300 กว่าบาทเท่านั้นเองนะจ๊ะสำหรับ 6 เดือนแรกหรือใครสะดวกตัดสดคันนี้ราคาอยู่ที่ 495,000 บาทนะคะ นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสนใจรีบโทรมาจองรีบโทรมาสอบถามก่อนใครเลยที่เบอร์ 097-423-6556 นะคะย้ำเบอร์กันอีกครั้ง 097-423-6556 ค่ะ และก็ฝากพี่ๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็กดหัวใจเป็นกำลังใจให้น้องดาวด้วยนะคะ ย้ำกันอีกครั้งคันนี้ซื้อกับน้องดาวนะแถมไปเลยบริการช่วยเหลือลูกค้า 24 ชั่วโมง 2 ปีกันเลยมาหน้าร้านได้แค่ปีเดียวนะวันนี้น้องดาวแถมให้ 2 ปีกันเลยจ้านะคะแล้วก็อย่าลืมว่าบริษัทสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะโชว์รูมสมชายคาร์เซ็นเตอร์ของเรามีแค่ 2 สาขาเท่านั้นสาขาแรกสำนักงานใหญ่อยู่ที่อำเภออรัญประเทศทางไปตลาดโรงเกลือและอีกหนึ่งสาขาค่ะอยู่ที่บ้านเก่าซอย 12 อำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีค่ะวันนี้น้องดาวขอตัวลาไปจริงๆแล้วค่ะสวัสดีค่ะ